บิ๊กเต่า เผยส่งสำนวนทุจริตยาโรงพยาบาลทหารผ่านศึกให้ปปช.แล้ว บิ๊กเต่า เผยส่งสำนวนทุจริตยาโรงพยาบาลทหารผ่านศึกให้ปปช.แล้ว รอส่งกลับมาให้ตำรวจ จากนั้นลุยต่อทันทีขณะที่ครอบครัวทหารผ่านศึกเข้าให้ปากคำต่อเนื่อง เมื่อเวลา 16 นาฬิกาวันที่ 7 มีนาคม 68 ที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง บชก.พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว รองผบชก.เปิดเผยความคืบหน้า หลังนำทีมพนักงานสอบสวนบก.ปปป.และเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ ปปท.ลงพื้นที่จังหวัดลพบุรีสอบกลุ่มผู้ป่วยที่มารับยาจากโรงพยาบาลทหารผ่านศึกกลางสำหรับกลุ่มผู้ป่วย ในจังหวัดลพบุรีที่ไปรับยาจากโรงพยาบาลทหารผ่านศึกแบ่งเป็น 7 กลุ่มมีประมาณ 500-600 รายเมื่อวานนี้กลุ่มแรกเข้ามาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน 42 รายส่วนวันนี้มีมาเพิ่มอีกประมาณ50 รายเจ้าหน้าที่ได้สอบปากคำแล้ว รองผบชก.กล่าวต่อว่าจากการสอบปากคำผู้ป่วยและแม่ทีมทั้งหมดรวมทั้งหลักฐานที่เจ้าหน้าที่แสวงหามาได้ทำให้ทราบว่ามีการทำเป็นขบวนการมีทั้งพยาบาลหมอพันเอกหญิงคนรับยาคนส่งยาทั้งหมดเจ้าหน้าที่พอจะทราบแล้วว่ามีใครบ้างขบวนการนี้ทำกันมานาน จนเคยชินหลังจากนี้จะส่งสำนวนไปให้ปปช.พิจารณาคาดว่าจะส่งกลับมาให้ตำรวจสอบสวนกลางทำต่อในเร็ววันนี้ รองผบชก.กล่าวถึงกรณีบางสำนักข่าวลงว่าอดีตแม่ทีมกลับใจมีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการนั้นเป็นการให้ข้อมูลไม่ตรงกับความจริงส่วนข้อเท็จจริงจากการสืบสวนในคดีพบว่านางสาวพัศนีสงวนนามสกุลบุคคลที่ถูกพาดพิงว่าเป็นอดีตแม่ทีมแท้จริงแล้วเป็นผู้ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการสืบสวนขบวนการทุจริตยาครั้งนี้เริ่มแรกนางสาวพัศนีเคยถูกชักชวนจากจ่าทหารให้แกล้งเป็นผู้ป่วยรับยาแต่นางสาวพัศนีคิดว่าเป็นสิ่งไม่ดีไม่ถูกต้องจึงได้ปฏิเสธและพูดคุยให้จ่าทหารกลับใจมาช่วยราชการ หลังจากนั้นนางสาวพัศนีลูกน้องจ่าทหารจึงร่วมกันเก็บรวบรวมพยานหลักฐานและแผนประทุษกรรมของขบวนการเรื่อยมา จนได้หลักฐานที่เพียงพอ จนนำไปสู่การเปิดโปงความจริง ก่อนนำหลักฐานทั้งหมดยื่นให้คณะกรรมการทุจริตรัฐสภา รวมทั้งยังเป็นผู้ประสานพาจ่าทหารและกลุ่มบุคคลในขบวนการทุจริตเข้ามาให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการทำงานของเจ้าหน้าที่ด้วย ดังนั้นนางสาวพัศนีจึงไม่ใช่อดีตแม่ทีมกลับใจพลตำรวจตรีจรูญเกียรติ กล่าว รองผบชก.กล่าวต่ออีกว่าสำหรับกลุ่มผู้ป่วยยังมีอีกหลายจังหวัดเจ้าหน้าที่จะตรวจสอบพร้อมเรียกตัวมาสอบปากคำข้อไปสำหรับยาที่ถูกทุจริตนั้นคาดว่าจะถูกนำไปขายในตลาดมืดขณะนี้ได้รายงานความคืบหน้าการทำงานให้พลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผบชก.ทราบแล้วโดยหลังจากนี้อาจจะต้องประสานบกปปลาคอควายบอใบไม้มาดูเรื่องเกี่ยวกับยาที่ถูกนำไปขายในตลาดมืดด้วย ส่วนที่สำนักงานสงเคราะห์ทหารเขตลพบุรีอำเภอเมืองลพบุรีบรรดาครอบครัวข้าราชการทหารผ่านศึกและทหารผ่านศึกเองได้เดินทางเข้าให้ความร่วมมือกับปปท.และปปช.ในฐานะผู้ร่วมขบวนการทุจริตเบิกจ่ายยารบทหารผ่านศึกเป็นวันที่2โดยทยอยกันเข้าให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ต่อเนื่อง โดยพื้นที่จังหวัดลพบุรีมีผู้ป่วยจริงป่วยเท็จกว่า 100 ราย โดยเมื่อวานนี้ได้เข้าให้การกับเจ้าหน้าที่ในฐานะพยานจำนวน 42 ราย ซึ่งคนที่เข้าให้การกับเจ้าหน้าที่ส่วนใหญ่อ้างว่าได้รับการติดต่อจากบุคคลชื่อ เอื้อง ถามว่าอยากได้เงินไหมทุกคนก็อยากได้เพียงแต่ต้องใช้บัตรประชาชนกับบัตรเบิกตรง และนัดกันให้ไปขึ้นรถตู้ที่มารอรับอยู่ ซึ่งไปแต่ละครั้งก็เต็มคันและพอไปถึงให้เข้าหาหมอ โดยมีคนชื่อ เอื้อง ประกบตลอดเวลาบางครั้งเข้าไปหาหมอพร้อมกัน 3-4 คน ซึ่งแต่ละครั้งที่ไปก็จะได้เงิน 1,000 บาทบ้าง 1,500 บาทบ้างแต่จะไม่ค่อยได้ยา